สวัสดีครับ วันนี้มาทดสอบกล้อง 60D นะครับว่า กล้องรุ่นคุณปู่เนี่ยยังไปต่อได้ไหมนะครับ โดยที่ถ่ายกับเลนส์ห้าสิบนะครับ แล้วก็ถ่ายเปรียบเทียบกับ Canon EOS RP ซึ่งเป็นกล้อง Mirrorless รุ่นใหม่กว่าหลายเท่าตัวนะครับ แต่ก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่า อย่างเจ้าตัวเทคโนโลยีใหม่อย่าง Rp นี่นะครับ เป็นเทคโนโลยีใหม่ สมองกลหรือว่าเป็นตัวชิปตัว เซ็นเซอร์อะไรก็ใหม่นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่แน่นอนว่าคุณภาพไฟล์หรือคุณภาพ ในทุกๆด้านเขาเร็วกว่า เขาคิดเร็วกว่า เขาถ่ายได้ดีกว่าอะไรดีกว่าแน่นอน แต่ มาเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นว่าไอ้กล้องรุ่นเก่าๆเนี่ย มันยังไปไหวไหมในยุคนี้ เดี๋ยวไปดูที่คอมพิวเตอร์เนาะ ภาพที่ไปถ่ายนะครับ ผมถ่ายมา เปรียบเทียบกันเลยนะครับสองใบ ตัวนี้ ถ่ายจากกล้อง เดี๋ยวนะนี่จะโชว์สเปคก่อนนะครับ ถ่ายจากกล้อง 60D ที่ ไอ เอส โอ สองร้อย นะครับ เอฟ สองจุดแปด speed ได้มา หนึ่งต่อห้าร้อย นะครับ อีกภาพหนึ่ง ถ่ายด้วยกล้อง Rp ไอ เอส โอ สองร้อย เท่ากันนะครับ ก็ เอฟ สองจุดแปด เท่ากันครับ ส่วน speed ได้เท่าไหร่ก็ช่างเขาเพราะว่าวัดแสงให้มันอยู่ที่ตรงเลขศูนย์นะครับ คราวนี้มาดูกล้อง 60D นะครับ เดี๋ยวผมขอขยายดู ขยายมากไม่ได้ ให้ดูรายละเอียด นะครับ ของผมก็แล้วกัน ของขนนี่ นี่นะครับ คิ้วนี่ ยังให้ รายละเอียดที่ดีอยู่นะครับ ยังโอเคเลยนะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ Rp แน่นอนว่าเซ็นเซอร์ที่ขนาดใหญ่กว่านะครับ แล้วก็เทคโนโลยีที่ใหม่กว่านี่ตัว Rp เขาเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ ขยายนิดนึงครับ Rp เขาเหนือกว่าทั้งเรื่องมิตินะครับ ทั้งเรื่องอะไรนี่เขาเหนือกว่า แต่ อ่ะมาดู ก็ไม่ได้ต่างแบบ ต่างมากๆจนจนตาเราจับได้นะครับ ถ้าไม่ขยายดูแบบ สุดๆจริงๆก็ ผมว่ามันต่างกันไม่มากนะครับ อืมคราวนี้มาดูตัวนี้นะครับ อีกภาพหนึ่งนะครับ ผมถ่ายที่ เอฟ สี่ นะครับ ดูภาพนี้ถ่ายที่ เอฟ สี่ เดี๋ยวขอขยายดู ตัวนี้ 60D นะครับ ดูรายละเอียดของเสื้อ ของ ผิวหน้าของเส้นผม ครับ มาดูภาพต่อไปนะครับ เป็นถ่ายจาก Rp นะครับ หกสิบ ดี Rp นะครับ ถ้าจะให้ผมสรุปตอนนี้เลยนะครับ ก็สรุปได้เลยนะว่า ก็ยังใช้งานได้นะ กล้องรุ่นเก่าๆเนี่ย มันเทคโนโลยีมันต่างกันก็จริงนะครับ แต่ว่าคุณภาพภาพที่ได้เนี่ย ก็ต่างกันนะ ถ้าถามพูดตรงๆมันก็ต่างกัน แต่ถ้าเราไม่ได้มาเปรียบเทียบแบบ เอ บี แบบนี้นะครับ ผมว่ากล้อง หกสิบ ดี เนี่ยก็ยังไปได้นะครับ ยังสามารถทำงานได้นะครับ การทำงานเนี่ยผมก็ลองไม่ใช่ลองหรอกครับ ก็ใช้งานประจำแหละครับ ถ่ายภาพส่งเอ่อเว็บขายภาพต่างๆนะครับ ตัว หกสิบ ดี ก็ยังทำยังยังขายได้นะครับ ถ่ายภาพได้แล้วก็ขายภาพได้ แล้วก็ยังใช้เป็นกล้องสำรองนะครับ เวลาไปรับงานเนี่ย มีกล้องติดเลนส์พวกนี้ไว้เป็น candid เอาไว้ candid เราจะได้ระยะที่อีกแบบหนึ่งนะครับ ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ยังไงก็เพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องการถ่ายภาพนะครับ ก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ ยินดีเลยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ